สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับ Johnrider ในวันหยุดแบบนี้นะฮะหลายๆคนหยุดกันแต่ว่าโรงเรียนลูกผมไม่หยุดนะฮะก็คงจะไม่หยุดนะก็ไม่เป็นไรตอนนี้อยู่ที่ร้านผมนะครับคลังแบตเตอรี่นวมินทร์นะครับก็เป็นร้านขายแบตเตอรี่เปิดทุกวันนะครับวันนี้ก็เปิดนะฮะใครที่จะใช้บริการก็ใช้งานได้เลยนะครับโทรมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่คุณรู้จักนะไม่ใช่นะเบอร์ร้านก็ 0824358585 ขายหน่อยกันนะครับนานๆขายทีนะก็มีแบตเตอรี่เพียบๆนะครับมีหลายๆรุ่นมีแต่ของดีๆของไม่ดีเราไม่ขายกันนะครับอ่ะเข้าเรื่องดีกว่านะฮะวันนี้จะมาดูในเรื่องของตัวการถ่ายน้ำมันเครื่องกับถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเพราะว่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนั้นทำไม่เป็นนะครับก็ไปจ้างนู่นจ้างนี่เขาทำก็ดูแล้วกันว่ามันง่ายขนาดไหนถ้าไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามารับชมกันเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนกล้องแป๊บหนึ่งนะฮะสวัสดีขนุนจางด้วย ขายของ ครับ ร้านแบตเตอรี่ครับเราขายแบตเตอรี่อยู่นะครับ ก็มีเพียบนะฮะ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะฮะนี่ประมาณนี้ ก็มีเพียบทุกยี่ห้อนะครับ ที่ทุกยี่ห้อที่ดีๆนะว่างั้นเถอะนะฮะ ประมาณนี้นะครับ มาเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับเรื่องของตัวการถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นอย่างไรนะฮะ PCX นี่ฮะ นี่ครับ ที่จะลงรูปไปเมื่อเช้านี้เราถ่ายกันแบบ hardcore เลยฮะถ่ายแม่งหน้าร้านเลยฮะนี่เป็นไงนี่ร้านผมบอกแล้วผมมาสาวกยามาฮ่า เห็นป่ะ ยามาฮ่าทั้งหมดเลยที่ร้านนะครับ ข้างในก็ยามาฮ่าแต่ก็ไม่เข้าใจว่ามาเล่น PCX ทำไม เดี๋ยวว่ากันแล้วกันนะครับ อ่ะมาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่อยากจะเอามาฝากเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายน้ำมันเครื่อง วันนี้น้ำมันเครื่องที่ผมใช้นะครับก็คือเป็นน้ำมันเครื่องตัวใหม่ล่าสุดซึ่งไม่มีขายนะครับ ทาง omega เขาให้มาทดลองใช้นะครับเป็น omega SP1 5W30 ตัวนี้เป็นตัวแข่งนะครับที่รถแข่งที่เป็นสาย drag เขาใช้กันณขณะนี้นะก็จะราคาถูกกว่าตัว omega ตัว omega 300หรือว่า omega อีโบนี่นะฮะตัวนี้1ลิตรนะครับ 5W30 นะครับ ประมาณนี้ สีประมาณนี้สีขุ่นๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ จะบอกว่ายังไงกันบ้างเริ่มต้นก่อนแล้วกันนะครับผมทำการ เปลี่ยนเขาเรียกว่าถ่ายละ ถ่ายตัวของ รูน้ำมันเฟืองท้ายก่อนแล้วก็น้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับเพื่อนๆหลายๆคนไม่รู้ น้ำมันเฟืองท้ายนี่ฮะเติมตรงนี้นะฮะ รูนี้ รูที่สองนะฮะรูที่สอง นี่ครับ นี่ครับรูนี้ ประมาณนี้เดี๋ยวต้องให้คนมาช่วยเอียงรถโดยน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ทำการเติม
เอียงรถ
200 ซีซีนะครับ200 ซีซี
เอียงร้อยเอียงขวา
โดยการใช้ตัว ตวงแบบนี้นะฮะตวง แล้วก็อัดเข้าไป ปืดปืดส่วนตัวเดนมันหรือว่าตัว เอาออกคือตัวนี้ฮะน็อตตัวนี้เอาออกตัวนี้ตัวนี้เอาออกนะครับตัวนี้คือตัวเติมตัวนี้ไม่ต้องไปถอดมันนะครับถอดมันเดี๋ยว ล้อหลุดนะฮะล้อเล่นนะฮะตัวนี้ไม่เกี่ยวตัวนี้คือตัวที่ยึดเกี่ยวกับตัว ลิ้นเฟืองท้ายลิ้นเฟืองท้าย เสื้อเฟืองท้ายแต่ตรงนี้คือตัวของรูถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย200 ซีซีวิธีการครับก็คือตวงอย่างนี้ฮะ ผมจะให้เพื่อนๆดูเอาไว้ว่าสูตรที่ผมเติมก็คือว่า สมมุติว่าน้ำมันเครื่อง1ลิตรใช่ไหมครับ เราจะต้องเติมน้ำมันเฟืองท้ายทั้งหมด200 ซีซี เราก็ตวงให้มันเต็ม นะครับ1ครั้งเติมไปแล้ว แล้วเราก็ปิดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ เราก็ หาคนมาช่วยพลิกรถนะนี่ฮะพลิกรถเพื่อจะให้มันไม่หก แล้วก็จับดูดเข้าไปเลยปืดปืดเข้าไปนะครับนี่มานี่200 ซีซีครับก็คือ2ขวดเต็ม นี่คือ step ของน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะเพื่อนๆทำเองได้ เดี๋ยวจะให้ดูครับว่า จริงๆน้ำมันเฟืองท้ายผมเพิ่งจะไปเปลี่ยนมานะครับตอนที่ทำ เรือนเฟืองท้ายใหม่เพิ่งจะเปลี่ยนมาเดี๋ยวเพื่อนๆดูนิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้คือน้ำมันเฟืองท้ายใหม่นะครับน้ำมันเฟืองท้ายใหม่ โอเคปิดรูอ่ะ เดี๋ยวก็ให้ทาง น็อตอยู่ไหนใส่ให้เรียบร้อยอันนี้คือเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูนี่ฮะ เหตุผลที่เปลี่ยนนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า เดี๋ยวให้ดูไหนวะ ไอ้น้ำมันเฟืองท้ายเก่านี่ครับอยู่นี่ครับ เพื่อนๆครับจำไว้นะครับ นี่ครับน้ำมันเฟืองท้ายเก่าผมก็เพิ่งรู้ตัวครับว่า แม่งกลายเป็นนมไปแล้วนี่ฮะ เป็นนมเลยฮะ สวยไหมฮะ เป็นสีนมเลย ก็คือน้ำเข้าครับ ทั้งที่จริงๆแล้วผมไม่ได้ไปลุยน้ำอะไรมาเลยนะฮะแต่มันเข้าได้อย่างไรล่ะ100 ซีใส่ได้ไหมเดี๋ยวแม่งดังครับอย่าครับ200คือ200ครับเดี๋ยวดูครับเหตุผลที่ว่าน้ำมันเฟืองท้ายผมกลายเป็นสีนมทั้งที่วิ่งจริงๆแค่ไม่ถึง1,000 โลนะครับเพราะว่านี่ครับ จุดนี้เลยครับเพื่อนๆดูนะฮะมันคืออะไร มันคือท่อหายใจของตัวนี่ครับตัวเรือนเฟืองท้ายครับแล้วแม่งหลุดครับเนี่ย ฮะ อย่างเงี้ยฮะแล้วมันหลุดแล้วเราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่ามันอยู่ข้างล่างข้างใน มันก็อยู่อย่างนี้แล้วเวลาที่พอคุณล้างรถเข้าไปเนี่ยน้ำแม่งก็เข้าไปเข้าไปเข้าไป โดยที่มันไม่มีกิ๊บลงกิ๊บล็อกหาอะไรเลยครับนี่ครับเข้าใจไหมฮะ มันใช้ลักษณะคือ
ผ้ามาเช็ด ผ้ามาเช็ด
เนี่ยโง่ๆแบบเนี้ยเสียบเข้าไปอย่างเงี้ยเห็นป่ะ แค่เนี้ยแล้วคุณจะรู้ไหมว่ามันหลุด เนี่ยครับแค่นี้เองครับเพื่อนๆนี่จุดแรกเลยครับที่ น้ำมันเฟืองท้ายผมเดี้ยงนะฮะ มันหลุดนะเวลาที่เราล้างรถถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปลุยรถยังไงก็ตามครับน้ำแม่งเข้าอยู่แล้วคือเข้านิดเดียวปั๊บสีก็เปลี่ยนแล้วฉะนั้นเพื่อนๆคอยตรวจสอบตรงนี้ด้วยนะฮะจิ้มไปในรูนี้นะฮะ แน่นๆลึกๆอย่างนี้นะลึกๆเข้าไปเลยโอเคลึกๆแล้วก็ สีที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือสีที่มันผสมกับตัวของน้ำนะครับมันก็จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันออกซิไดซ์แล้วก็จะทำให้เฟืองท้ายเราหอนในอนาคตหรือไม่ก็ทำให้เฟืองท้ายเราสนิมแตกนะครับเท่ากับว่ารถของคุณก็จะเสียงดังโดยที่คุณไม่รู้ตัวแต่เผอิญว่าเรารู้ตัวก่อน cable tie รัดล็อกไว้ก่อนล็อกไม่ได้ครับขลุนครับเพราะอะไรครับเพราะว่าแม่งใช้แหย่เฉยๆครับเนี่ยครับแม่งแหย่เข้าไปเฉยๆเนี่ยฮะ เนี่ยรูอยู่นี่ใช่ไหมฮะเนี่ยดูอีกทีอ่ะเพื่อนๆจำไว้นะฮะนี่ฮะเนี่ยแม่งแหย่ให้เนี้ยแล้วกูจะไปยัดอะไรตรงไหนเล่า เห็นป่ะ แค่นี้เองนะครับ คืออันนี้เอาไว้ให้เพื่อนๆดูกัน ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือว่าเราก็ต้องทำการ ตวงนะครับน้ำมันเครื่องที่เหลือนี่คือสีน้ำมันเครื่องมัน1,000 โลครับดูครับสี แม่งดำสนิทเลยนะครับดำดำโคตรเลยนะครับ เห็นไหมครับดำแบบ ดำเลยนี่คือน้ำมันเครื่องจากศูนย์บริการนะฮะ ศูนย์ honda แล้วก็ เราก็จะทำการตวงใหม่โดยการใช้ตัวของน้ำมันเครื่อง omega คันนี้จะเอา omega ใส่นะครับส่วน คัน T-Max จะใช้เป็นตัวของลูโปแม็กนะครับกำหนดเอาไว้แล้วนะฮะนี่ 5W30 ครับ จริงๆแล้วตัวของ น้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ มันจะมีเขียนเอาไว้ผมจะเปิดให้ดูนะฮะ โดยปกติแล้วเพื่อนๆอาจจะไม่รู้ว่าน้ำมันเครื่องมันเติมเท่าไหร่อย่างไร แต่จริงๆแล้ว โดยปกตินะครับรถทั่วๆไป มันจะมีเขียนบอกอยู่ครับว่า after drain แปลเป็นไทยคือหลังจากถ่ายทิ้ง drain แปลว่าถ่ายทิ้งให้เติมไป 0.8 ลิตรนะครับ 0.8 ลิตรแต่ว่าผมจะไม่เติม 0.8 นะครับเพราะว่ากลุ่มของพี่เอกจะใช้แค่ประมาณ 0.7 เพราะว่าพวกเราจะถ่ายกันประมาณไม่เกิน 2,000 โลครับ ฉะนั้นตอนนี้วิธีการง่ายๆคือว่าคุณจะต้องมีตัวตวง หรือว่าไปซื้อแบบดีๆมาก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ตามอัธยาภาพครับ ก็คือใช้ตัวเติมของตัวน้ำมันเฟืองท้ายซึ่งขวดนี้เนี่ยมันใช้ได้ประมาณ100 ซีซีนะฮะ100 ซีซีดังนั้นเนี่ยความหมายคือเรามีทั้งหมดด้วยกัน1ลิตรก็คือ 1,000 ซีซีถูกป่ะ 1,000 ซีซีเราหักการเติมเฟืองท้ายไป2ครั้งเติม2ครั้งก็คือ หักกันไปเหลือ800 ซีซีฉะนั้นเราก็เท่ากับว่าตัวตรงนี้เนี่ย 7 ครั้งใส่อันนี้7 ครั้งแล้วมันจะเหลือเศษอีก100ก็เก็บเอาไว้ใช้ในคราวต่อไปได้นะครับผมประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะเติมตัวของน้ำมันเครื่องต่อไปนะครับน้ำมันเครื่องแม่งดีมากครับรู้สึกได้เลยครับหนืดเลยหนืดเลย นี่ครับการที่จะดัดแปลง adapt ทำให้เพื่อนๆนั้นสามารถที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำมันหาเหวอะไรได้ง่ายๆครับ ก็เสียตังค์นิดหน่อยนะครับแต่ว่าเสียแล้วมันใช้ได้ตลอดชีวิตเลยถ้าเกิดมันไม่พังก็คือใช้ไอ้เนี่ยฮะ ท่อยางน้ำนะครับ ท่อยางน้ำทั่วๆไปแล้วก็ไปซื้อเนี่ยร้านฮาร์ดแวร์ทั่วๆไปเนี่ยนะฮะ ประมาณนี้เขาเรียกว่ากรวยนะฮะไม่ใช่กรวยกรวยนะฮะแล้วก็ตัดปากนิดหน่อยเพื่อให้มันเข้าล็อกของมันแค่นี้เองแล้วก็เติมไป นี่ครับ เติมก็เติมปกติไปเลยฮะ ดูสีฮะไม่เหมือนชาวบ้านแน่นอนนะสีของ omega เนี่ยครับ อันนี้คือ โก้ตวงแล้วใช่ไหมเป็น700ใช่ไหม โอเคครับนี่คือ700ซีซีนะครับสำหรับการใส่ คือน้ำมันเครื่อง ดีมากหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยว ค่อยลองดู นี่ครับ ราคาตอนนี้ไม่ทราบนะครับเพราะว่าเขาให้มาใช้และเขาไม่มีขายนะครับเอามาให้เฉพาะนักแข่งใช้ผมก็ทะลึ่งผมไม่ได้เป็นนักแข่งเขาเอามาให้มาใช้ก็ลองดูแล้วกัน โช้คทำมาโช้คหน้าขับมาดีหรือเปล่าดีครับนี่โช้คหลักฮะ Johnrider ฮะโอ้โหเฟี้ยวง้อ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือรอไหลให้มันครบหมดนั่นเอง ส่วนโช้คหน้าครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงอันนี้สีใหม่ลืมโชว์กำลังปลื้มใจอยู่สีเหลืองนี่ หล่อมากโคตรหล่อเลยคือแม่งหล่อแบบผู้ดีไม่ได้หล่อแบบสกอยแวนเพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบแนวปรี๊ดปราดที่ตำรวจแต่มันออกแบบแนวภูมิฐาน หรือว่าผมคิดเองไม่รู้นะฮะโช้คหน้าคือตัวนี้ฮะโช้คหน้า โช้คหน้า โช้คหน้ามองเห็นไหมวะ เนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย ตัวปรับเนี่ย เห็นไหมตัวปรับนี่ ตัวปรับนี่ ปรับได้จริงนะครับใช้งานได้จริงอันนี้คือปรับเอาไว้สำหรับการใช้งาน2คนนะครับก็คือรับน้ำหนักได้2คนประมาณ ไม่เกิน100 โลนะฮะ ประมาณนี้ส่วนโช้คหลังนะครับที่วันนั้นรีวิวให้ดูก็คือว่าจะมีการปรับค่าความแข็งความอ่อนของสปริงได้โดยการปรับตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับค่า rebound ได้ตรงนี้นะครับก็คือหมุนตามคลิกเอานะฮะ ประมาณนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็ตัวของผมเป็นตัวพิเศษคือสลักคำว่า Johnrider ด้วยนะนี่ตัวเดียวในโลกนะฮะประมาณนี้ครับแล้วตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วถูกป่ะ เสร็จแล้วนะครับคือจริงๆแล้วจะใส่ omega ด้วยเป็น 909 ตัวหัวเชื้อ 909 แต่ว่าเผอิญลืมหยิบมาไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปใส่ที่บ้านเอาละกันนะครับเพราะว่าต้องใส่นะฮะไม่ใส่ไม่ได้มันเป็นยาเสพติดของผมไปแล้ว ตอนนี้ก็คือปิดให้เรียบร้อยไปแล้วนะครับเอาละครับเพื่อนๆครับนี่ถือว่าเสร็จในเรื่องของ step ของการถ่ายน้ำมันเครื่องเดี๋ยวแป๊บนึงต่อนะครับเรามาฟังเสียงกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่ฮะกุญแจนะฮะนี่ ของผมยังไม่มีตังค์ซื้อรุ่นกุญแจเตารีดนะฮะมีตังค์ซื้อเอาไว้รูแหย่ๆชอบแหย่มากกว่านะฮะไม่ชอบบิดนะชอบแหย่ ปิดปึ๊บไป เอาละครับเดี๋ยวขออนุญาต warm เครื่องแป๊บนึง ลืมบอกไปกรณีที่เพื่อนๆเฮ้ยเดี๋ยวลืมขอนิดนึงแป๊บนึง ก็เดี๋ยวหยิบของเตรียมตัวให้แฟนรายการ นี่ครับ คนที่ได้รางวัลนะครับเดี๋ยวผมกลับไปผมส่งรายชื่อให้เลยนะครับที่เล่นเกมกะโหลกกะลาไรเดอร์วันก่อนนะครับถือช่วยกันถือไปที่ร้านหน่อย นะฮะก็จะมีตัวของลูโปแม็ก5รางวัลนะครับ นี่ผมให้ดูกันชัดๆเลยนะว่าผมส่งจริง แจกจริงไม่ได้ส่งนะมาเอาเอง5รางวัลนะฮะนี่ฮะ3ละมีอีก เนี่ยผมบอกแล้ว จัดรายการมาเพื่อนๆล้วนๆไม่ได้เพื่อผมเองหรอกแต่4ละนี่คือเดี๋ยว รอสุ่มรายชื่อบ่ายๆเที่ยงๆสายๆแล้วก็เดี๋ยวมารับที่คลังแบตเลยส่วนนี้ก็คือของ Liqui Moly ก็มีตัว หัวเชื้อน้ำมันเบนซินแล้วก็ตัวของหัวเชื้อ ไม่ใช่แล้วก็ล้างหัวฉีดนะครับก็มีให้อีก6รางวัล จนครบนะฮะ6รางวัลก็คือไม่ใช่6รางวัล3รางวัลก็คือ6ขวด ครบป่ะ6ขวด2 4 5อ้าวหายไปนิดหนึ่งวะ หายไปหนึ่งเว้ยฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน2 4 5อ่ะเก็บเอาไปเก็บก่อนอันนี้เดี๋ยวรอให้ผู้โชคดีก็เก็บนี้ด้วยเด้เก็บนี้ด้วย เก็บไปเลยครับเดี๋ยวรอนะครับ Liqui Moly รอกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ลูโปแม็กรอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจัดให้ช่วงสายๆขอกลับบ้านก่อนตอนนี้เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วรอแป๊บหนึ่ง อ่ะเก็บกันไปก่อนนี่ฮะส่วนกล่องผม นี่ครับ Octane Max ที่ใส่อยู่นะครับก็ยังใช้อยู่แล้วก็กาวแม่งหลุดครับ กาวแม่งหลุดแม่งก็เลยห้อยฮะ เดี๋ยวค่อยมีตังค่อยซื้อ 3M ดีๆแล้วแปะข้างๆนะครับกับกล่อง Octane Max นะฮะนี่ ขอบอกว่าแม่งเจ๋งมาก confirm นะครับ แต่ว่าคุณต้องจูนให้แม่นๆนะครับเดี๋ยวรอดูแป๊บนึงนะฮะเอาปิดก่อน นี่เอาละครับเดี๋ยวเราจะมา warm เครื่องให้ดูกันนะครับ จำไว้นะครับเพื่อนๆครับรถที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพิ่งจะ ถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าเครื่องเย็นอย่าเพิ่งซัดนะครับไม่เหมาะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอเราใช้เป็นกล่อง stand alone ปั๊บเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงก็มาบีบคลัตช์ให้หน่อยบีบเบรกให้หน่อยไม่มีมือ โอเค ขาตั้ง แน่นๆโอเคติดแล้วครับติดแล้ว เนี่ยครับรอแป๊บนึงนะครับอุณหภูมิเครื่องมันเย็นมากลืมบอกไปนะฮะเพื่อนๆคนที่ใช้เป็นกล่อง standalone นะฮะดูนะฮะนี่คือเดินเครื่องแล้วนะฮะสตาร์ทเครื่องแล้วนะฮะนี่คือท่อที่ซื้อจากพี่เอกมาเอกรามิชาท่อนิ่มๆเลย โอเพชรบุรีนะฮะโอเพชรบุรี นิ่มๆฟังเสียง โอ้แรงอัดแม่งมหาศาลลูกเดิมนะครับรถผมไม่มีอะไรกับท่อนกลางเลยเดิมๆหมด เดี๋ยวให้ดูฮะว่ากรณีที่คุณใช้เป็น กล่อง standalone แล้วคุณเอาขาตั้งลงนะครับนี่ครับแม่งไม่ดับครับ เห็นไหมครับ ไม่ดับนะครับ นี่ครับไม่ดับครับโอเคไหมครับนี่ยังติดอยู่นะฮะ ติดอยู่นะฮะ กะโหลกกะลาไรเดอร์ เจอกันทักทายกันได้ครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมจะ ให้ดูอัตราเร่งล้อลอยแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างอัตราเร่งล้อลอย เฮ้ย มาไวขึ้นนะดูนะฟังเสียงนะ นี่ครับน้ำมันเครื่องดีๆครับต้องเป็นอย่างนี้ครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูล้อลอยกันครับ มองเห็นปะวะมุมนี้เดี๋ยวนะ อันนี้แล้วกันเห็นแน่นอน ดูล้อลอยนะฮะล้อลอย เอาละครับไปแล้วนะบ๊ายบาย1 2 3ดูกันทันไหมครับ ดูกันทันไหมครับ ถ้าไม่ทันจะดูอีกทีนะครับให้อีกทีแล้วกันนะ ไม่อยากเบิ้ลมากเดี๋ยวชาวบ้านด่าแค่นี้เขาก็รังเกียจเราเหลือเกินละ ผู้ชายที่อะไรแม่งมีแต่รอยสัก1 2 3พอ150อัตราเร่งประมาณเมื่อกี้ ชัดเจน ไงฮะ โอเคเนาะผมบอกเลยว่าเมื่อกี้นี้พอลองด้วยน้ำมันเครื่อง omega ช็อกครับเพราะว่าตอนแรกน้ำมันเครื่องเดิมๆที่ติดโรงงานมาอัตราเร่งแม่งไม่ได้อย่างนี้เลยพอเป็น omega ตัวรุ่นเนี่ยไอ้ 5W30 เนี่ยเชี่ยแม่งเจ๋งจริงเจ๋งจริงเดี๋ยวเหลืออีก step เดียวก็คือเอา omega 909กลับไปบ้านแล้วก็หยอดใส่นะครับเติม syringe ใส่เห็นชัดเจนนะครับว่ามันขึ้นมาไวกว่าเดิมอีก สุดยอด คุ้มกับการ ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เพื่อนๆดูนะฮะเห็นตัวเลขกันแล้วนะครับ150ล้อลอยนะครับไม่ใช่140นะครับ150นะฮะนี่ครับพระเอกของผม วันนี้ omega SP1 ครับ 5W30 นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยนะฮะขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมีเรื่องราวดีๆมาให้ดูกันใหม่แล้วก็อย่าลืมนะฮะฝากเอาไว้ด้วยขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ step นี้ถือว่าใกล้จะจบแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำสรุปให้ฟังว่าราคาที่ทำไปทั้งหมดแล้วก็ไปทำที่ไหนมาบ้างเผื่อว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่ชอบในการแต่งรถสไตล์นี้เหมือนกันนะครับผมไม่ใช่แบบแนวสายแว้นผมแนวแบบผู้ใหญ่ผมก็เลยไม่ได้ใส่น็อตนู่นน็อตนี่เข้าไปเพราะว่าไม่มีตังค์เหตุผลหลักๆคือไม่มีตังค์ เราทำแค่นี้แหละครับเพียงพอแล้วเพราะว่ารถเรามีไว้ขี่เราไม่ได้มีไว้โชว์นะครับแต่เพียงแต่ว่าก็ขอให้มันสวยงามบ้างแล้วก็เชื่อว่ามันก็คงจะสวยแล้วเนอะ เหลืออีก step เดียวของคันนี้ก็คือว่าจะใส่เป็นเปลือกสีน้ำเงินโครมครับเป็นปีหน้าเลยครับเพราะว่าตอนนี้ส่งเปลือกไปเมื่อวานนี้แล้วก็น่าจะเสร็จปีหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาประกอบให้ดูวันประกอบจะรื้อให้ดูกันแบบสดๆเลยว่าการรื้อไอชุดเปลือก PCX เป็นยังไงตอนแรกก็จะไปทำที่ร้านโดโด้ น้องโดโด้แจ็คช็อปแต่ว่าไม่ทันเพราะว่าเมื่อวานนี้ทางกรม custom เข้ามาก่อนก็เลยนี่นะครับพระเอกผมก็คือน้องโก้เนี่ยเป็นคนรื้อเองนะครับรื้อเองประกอบเองใช้เวลาอยู่ครับแล้วก็มีจุดละเอียดอ่อนบางจุดที่เพื่อนๆที่จะต้องการในการเปลี่ยนสี PCX ต้องรู้ด้วยเอาไว้เดี๋ยว คราวหน้าแล้วกันนะครับคราวนี้ก็คือขอแค่โชว์ความสวยของสีนี้ก่อน ประมาณนี้นะครับ เอาล่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับขออนุญาตนะครับกลับบ้านก่อนแล้วกันเมียรอแล้วครับเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ